โอเคครับผมเราอยู่กับสล็อตแตกง่ายเว็บ aw8 นะครับผมวันนี้เรามากับทุนที่ 1,800 นะเราจะซื้อฟรีสปินที่ 1,600 นะครับผม ไปเลยครับผม ดูเพื่อความสนุกความบันเทิงนะครับผม มาครับผมอันนี้ให้เราเลือกนะครับผม ผมขอเลือก 25 รอบก็แล้วกันนะครับผม ขอเยอะๆไว้ก่อนนะครับผม มาที่ 25 รอบ เอาเยอะๆไว้ก่อนนะ รอบแรก ยังไงครับผม นี่290ไปครับผม มาที่300แล้ว ยังไงครับผม500แล้วตอนนี้ จะถึงทุนเราหรือเปล่า นี่ดอกนี้620คูณ5ผม คูณ3มาตอนนี้1,300มาแล้วหายไม่ได้นะเนี่ย ยังไงครับผม ดอกนี้ คูณ5คูณ5อีกรอบ ดอกนี้โอ้โหยังไงครับผม มาที่ 1,800ครับผม โอ้โหนึกว่าจะไม่มาซะละ เหลืออีก4รอบสุดท้าย รอบสุดท้ายยังไงครับผม โหหน้า มาที่ 3,400 โอเคนะครับผมเราพอเพียงเท่านี้นะครับผม กำไรเราก็ประมาณ เท่าทุนนะครับผมมาเกินนิดๆนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามไปด้วยนะครับผม